สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เราได้มาเข้าค่ายรักตนเพื่อรักโลก และเราก็ได้เข้าแต่ละฐานนะคะ ว่าแต่ละฐานมีอะไรบ้าง และฐานนี้ก็คือ
อ่ะมาสมาสมีอ่ะลุยลุยอธิบาย มาสมีเราออกคลิปนะ ช่องน้ำหนึ่งสตอรี่
อ่ะโอเค กิจกรรมนี้นะให้แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสองแผ่นนะให้เราทำยังก็ได้ครับ ให้ขาอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ด ไม่รู้หาวิธีคิดเองนะครับ หาวิธีคิดเอง
ให้เท้าอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ด
สีแดง ทำยังไงก็ได้ครับ อ่า ทำยังไงก็ได้นะ ให้ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสองแผ่น พาตัวเองไปไปถึงเส้นสีแดง โดยที่ขาทั้งสองอยู่ อยู่ในฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เมื่อไปถึงเสร็จแล้ว นะถ้าถึงจุดสีแดงปุ๊บเส้นสีแดงให้ สองแผ่นเนี่ยพาวิ่งให้คนต่อไป อ่าดีไหมครับ ตอนนี้มีกี่คนสองสี่หกแปด กี่คน อ่าไม่ใช่นะไปมาซื้อหน่อยเร็ว มาครับ
เริ่มเริ่มจุดนี้
ต้องใช้สองแผ่นด้วยนะ อ่าต้องใช้สองแผ่นนะ
มีกี่คน
นี้ไม่เอานะ
ยี่สิบข้างละสิบ
ไม่ไม่เอากว่าจะไปถึงนะ ไม่เอานะ หรือแบบนี้ก็ไม่เอานะไม่ต้องกินเรื่องขนาดนั้นนะ
อันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้ ผ่านเมื่อกี้ทำแบบนี้ผิด
ไม่เอานะครับอ่าเพราะว่าเมื่อกี้มันขาขาอยู่แผ่นเดียว
ต้องเอาเท้าสองเท้าอยู่บนแผ่น
มีคน อ่ายี่สิบอ่ากลุ่มละสิบคนอ่ามา
อ่ะกลุ่มละสิบอ่ะเข้าแถวไปตรงนู้นเลย
กลุ่มไหนแพ้จับทำโทษดีกว่าอ่าแต่เลยกลุ่มละสิบ
ผู้ชายไปค้าค้ากันหน่อย
ครับอ่ามา
ไม่ค้าผู้ชายมากอ่ะ
สองสี่สองสี่
ไม่ต้องโดด อันนี้ไม่ต้องโดดแค่ก้าวขา
แล้วแล้วได้แล้วอ่ะ สองสี่เลยด้วย เอาคิดเองเลยอ่ะมา
ปีปีติภูมิปีติพัฒน์ไปอยู่กับเพื่อนนู่นจะได้ครบสิบสิบ
คนที่สองมานี่ สองมานี่เร็วอ่ะจับลำดับเลยไงคนแรกอ่ะ
เอา น้องบอกเริ่มงงแล้ว คนนั้นก็ให้ไปคนนี้
เอามันมีกี่คนมันมียี่สิบหรือสิบเก้า ก็แบ่งข้างละสิบดิ
นะเดี๋ยวเขาแบ่งกันเองอะตรงละ
อ่าอ่าอ่า
ให้เขาแบ่งกันเองเลย เดี๋ยวน้องงงแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
เอาเอาเอาแผ่นให้น้องอีก
เริ่มจาก
ตัวนี้เส้นเส้นเส้นนู้นเลยเส้นนู้นเลย
เส้นไหนคะ
ไกลไปไหม
เอาเอาเอาเส้นนี้แหละ เอาเส้นนี้แหละ
แล้วแต่จะทำยังไงล่ะ
เออใช่ใช่ทำแบบโอมมาได้ แต่ถ้าล้มเราต้องกลับไปใหม่นะ
ไม่ได้ต้องสองสองขาสองขาอยู่ในแผ่นเดียว
ต้องสองเท้า
ขาสองขาอยู่แผ่นเดียว แผ่นเดียวทั้งสองแผ่น แล้วก็ต้องใช้สองแผ่นด้วย
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง เริ่มเส้นนี้ไปถึงเส้นนี้ อ่ะปล่อยปล่อยยิงปืนด้วยยิงปืนด้วย เส้นนี้เส้นนี้ เอายางเอายาง ห้า สี่ สามสองหนึ่ง go สรุปสรุปสรุป พอแล้ว สรุปขอสอบถามหน่อยเหนื่อยไหมเกมนี้ได้อะไรจากเกมเนี้ย
ได้การทรงตัว
การทรงตัวเออการทรงตัว
ฝึกก็
แล้วทำไมตาพี่มิ้นแดงพี่มิ้นสบายเหรอ
ไม่รู้
พี่มิ้นเป็นโควิดหรือเปล่า
เอา
ทำไมเจ็บตาเหรอ
แสบจู มันแสบ
แสบตาใช่ไหมจะไปเอาน้ำเกลือล้างตานะคะ
มันแดงมากเลยเหรอครู
แดงแดงแดงเคืองใช่ไหม
โอ้ย
เคืองตาใช่ใช่ตาแดงเคืองตาต้องไปล้างก่อนเอาน้ำเกลือล้าง
สองข้างเลยเหรอ
ข้างนี้ข้างนี้แล้วเดี๋ยวข้างนี้มันก็จะแดงตามแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ เป็นโควิดกูเป็นโควิด
แม่มัน
มันไหลได้ด้วยเหรอ มันแสบ
เนี่ยมันไม่เหมือนมันร้องไห้แล้วตาก็จะแดงโอเคโอเค อิมเป็นไงบ้างอิมต้องมาทางนี้เอ็มมันต้องมาทางนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยไหม
นิดนึง
ก้มๆไงแต่ก็สนุกโอเคโอเคเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนวันนี้พี่โบกี้มา
สนุก
อ่ะพี่มิวพี่มิววันนี้พี่มิวมาเข้าค่ายรู้สึกเป็นยังไงบ้างอบรมอบรม
ว่าไงคะ สนุกดีค่ะครู
เบื่อไหมเบื่อไหม
ไม่แต่ง่วงนอน
ไม่สนุก มีง่วงไหม
มีจะนั่งหลับแล้วครูตอนเช้าก่อนกินข้าว
ตอนเช้ามีนั่งหลับด้วยเหรอ
ใช่ครู
อ๋อฝากถึงคุณเส้นหน่อยที่ไม่ได้มา
วุ้นเส้นพลาดมากวุ้นเส้น
คุณเส้นพลาดมากเพราะคุณพ่อหล่อมากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ครูพูดนะ
อันนี้กูพูดความในใจของมิวปะ
ครูบาปนะความในใจโบกี้ครู
ความในใจโบกี้คุณพ่อหล่อมากแต่คุณ
แค่ต้นงิ้วเองครู
คุณพ่อก็ต้องบวชตลอดชีวิตนะ
ครูแต่โบกี้บอกว่าแค่ต้นงิ้ว
แค่ต้นงิ้วไม่ได้แค่ต้นงิ้วเราก็บาปแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะสอบถามค่ะสอบถามวันนี้เข้าค่ายเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีค่ะชอบไหมชอบไหม เข้าอบรมกับไปเรียนในห้องเรียนเรียนคณิตศาสตร์ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
<laughs> เรียนคณิตศาสตร์ดีกว่าเนาะหายไปไหนล่ะจะถามอ่ะคนสวยของห้องเขาบอกเขาสวยที่สุดของห้อง
หนูไม่พูดอ่ะครูอ่ะพูด
หนูพูดครูพูดอ่ะสวยจริงสวยจริงอ่ะเป็นยังไงบ้างลูกเข้าค่ายวันนี้
ก็ดีค่ะ แต่ว่าเหนื่อยหน่อย
ดี เหนื่อยหน่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหมโอเคก็ดีกว่า อะไรนะเรียนในห้องหน่อยนึงใช่ไหมได้ได้ได้ปฏิบัติมากขึ้นอ่ะบิวตี้เป็นยังไง
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมแล้วเมื่อกี้บิวตี้เป็นยังไงวางแผนยังไงไหมตอนที่เล่นเกมเมื่อกี้
ไม่วางแผนอะไรค่ะ เดินไปแบบว่างเปล่าค่ะ
เดินไปแบบว่าเปล่าเดี๋ยวมันก็ถึงจุดหมายเองใช่ไหมโอเคเรามีความมุ่งมั่นใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยหนุ่มๆหนุ่มๆเป็นไงเข้าค่ายอบรมวันนี้
อันนี้ยอดวิวสิบใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
ยอดวิวสิบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
ยอดวิวสิบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
สิบล้าน
ยอดวิวเท่าไหร่พวกเราต้องเข้าไปปั่นให้นะยอดวิวโหยอดวิวของคุณนะหลักร้อยเองพวกเราต้องไปปั่นให้ได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสน
ร้อยล้าน
ร้อยเฉยแล้วคนเนี่ย
ร้อยคนได้ยอดวิวร้อยคนโอเคโอเคดีใช่ไหมเข้าค่ายวันนี้เขาให้สวมแมสตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมหายใจไม่ออกครับตอนเล่น
เออต้องสวมแมสเราอย่าโชว์ความหล่อเราก็แค่เราต้องหล่อทะลุแมสไว้เนี่ยมองแค่นี้โอ้โหหล่องี้ใช่ไหมเนี่ยมองแค่แค่แมสเนี่ยโอ้โห
ยัง
เขาเรียกว่าหล่อทะลุแมสอันนี้เด็กม สี่ ปีนี้นะใช่ไหมได้ใช้ชีวิตม สี่ แค่ประมาณในโรงเรียนแค่ประมาณสองเดือน
เดือนเดียว
เดือนเดียวรู้สึกไงชอบชอบอยู่ออนไลน์หรือชอบมาโรงเรียนมากกว่ากัน
ออนไลน์ครับมาเรียนเปลืองตังค์
มาโรงเรียนเปลืองตังค์เปลืองตังค์เพราะหนูกินเยอะเหรอ
เปลืองตังค์แม่ครับ
เปลืองตังค์แม่ใช่ไหมช่วยแม่ save ใช่ไหมแม่ดูอยู่นะ
อยู่บ้านแม่ให้เยอะกว่า
แม่ให้เยอะกว่า
อยู่บ้านทำงาน
แต่หนูว่าต้องทำงานนะโอเคโอเคเนาะบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายน้ำหนึ่งสตอรี่ก่อนเร็วได้อะไรจากเกมนี้บ้าง
ได้ความสามัคคีค่ะ
ยังไงสามัคคียังไง
ก็แบบว่าผัดกันไง
ผัดกัน
ใช่
แล้วแต่ละคนต้องเร่งความเร็วมา
ต้องเร่งความเร็วค่ะ
ใช่ไหมเป็นไงเหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะอย่าเพิ่งมาอัดหนูหนูไม่ไหวแล้วอันนี้พี่มิ้นพี่มิ้นหรือมิ้ว
มิวอ่ะ พี่มิวไหวแล้ว
พี่มิ้วจะ พี่มิ้ว
มิวไม่เหนื่อยเลยจริงๆอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลยพี่มิ้วไม่เหนื่อยเลยนะทุกคนจริงๆแล้วเกมครับตอนบ่ายนี้จะต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งในน้ำหนึ่งสตอรี่เลยนะใช่ไหมไม่เคยเห็นหน้าเลยพี่อะไรเอ่ย
มิวไม่เหนื่อยเลย โสภาพานบุญเลอค่ะ
พี่พี่ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อพิมค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเพิ่งมาวันแรกใช่ไหมเพราะคุณหนึ่งเพิ่งเห็นหน้าเป็นยังไงมาอบรมสนุกไหมลูก
วันนี้มาวันแรกค่ะ ตอนแรกอ่ะหนูคิดว่ามันจะต้องน่าเบื่อแต่จริงๆคือหนูชอบนะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือเขาคือทั้งคุณพ่อให้ความรู้เกี่ยวกับด้านแบบว่าเอ็มอะไรนะอ่าเกี่ยวกับความรู้สึกการ take care คนอื่นอะค่ะ
อ๋อมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเอ้ยมันก็เป็นการเรียนรู้ในชีวิตของเราด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพอมาตอนเที่ยงก็คือสนุกด้วยแล้วหนูว่าคุ้มมามาวันนี้คุ้มมาก
คุ้มมากโอเคคุ้มมากคุ้มไหมคะน้องอันนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกัน
คุ้มค่ะ
ใช่ไหมห้องคุณหนึ่งเองใช่ไหมเพิ่งมาวันแรกเป็นยังไงมาแล้วมาเข้าเข้าค่ายเลยสนุกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็สนุกค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่ามันจะน่าเบื่อเหมือนกัน
สนุกใช่ไหม ใช่ไหมพอพูดถึงการอบรมโอ้กูต้องหลับแน่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมาแล้วก็เป็นไง
สนุกค่ะ
ไม่แทบจะไม่ได้หลับเลย
ใช่
นะได้ทำกิจกรรมตลอดนะคะก็คือตอนเช้านะคุณหนึ่งลงคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวคุณหนึ่งลงคลิปให้ดูก่อนตั้งแต่เมื่อวานเออต้องต้องต้องพูดว่าเมื่อวานนะคลิปนี้ก็จะลงวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมตอนบ่ายนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะโอเคบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราชอบสไตล์การการการเลื่อน การเลื่อนฟิวเจอร์บอร์ดมาก คิดได้แต่ใดมา
ก็
คือยังไงยังไง
ก็ฝั่งตรงข้ามครับ
อะไรนะอะไรนะ
ผมก็ฝั่งตรงข้าม
ผมก๊อปตรงข้ามก๊อปใครก๊อปใคร อ๋อก๊อปปิติภูมิปิติพัฒน์อันนั้นปิติภูมิอันนี้ปิติพัฒน์
ไม่ผมปิติภูมิ
ฮะ
ผม
อ๋ออันนั้นอันนี้ปิติภูมิอันนั้นปิติพัฒน์เอาเขาชื่อเหมือนกันมากเวลาเราเรียกเขานะทุกคนเราก็จะต้องเรียกเรียกพร้อมกันเลยปิติภูมิปิติพัฒน์ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ไอ้ไอ้หัวหน้าห้องเราดีกว่า โอมคือโอมคือสลบเหรอ
ครับ
เป็นยังไงได้เล่นฐานนี้เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เหนื่อยครับ
ฮะ
เหนื่อยตอนแรกไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจว่า
ใช่ไม่เข้าใจว่าแบบว่ากดต้องทำไงพอเล่นไปเล่นมาก็เข้าเข้ามือเข้าเท้าครับมันก็เลยไปได้เรื่อยๆแต่ก็เหนื่อย
อ๋ออ๋อมันก็เลยโอเคใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหมอ่าโอเค อ้าวหมดฐานแล้วทุกคนโอเคโอเคยังไม่ได้ถามคนอื่นเลยยังไม่ได้ถามพี่มห้าเลยเป็นยังไงฐานนี้สนุกไหม
เหนื่อยค่ะ
สนุกค่ะ
เหนื่อยเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ไอ้หมีไอ้ดีมตลกมาก
ก็มันปลิวไปไกลมากอ่ะ
แล้วพี่แล้วไปดูในคลิปนะพี่ดีมไปดูในคลิปนะ
เป็นการฝึกการเป็นกบ
แล้วจะเห็นอ่าฝึกการกระโดดกบได้ดีมาก
อ่า
โอเคบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวดูฐานต่อไปดูดูกลุ่มต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
พวกหนูได้อะไรจากเกมนี้ก่อน ความสามัคคีทำไมกลุ่มหนูถึงชนะก่อน
ว่าส่วนหนึ่งก็ใช้ความเร็วแล้วก็แบบว่าเรากะระยะให้ดี
เรากะระยะให้ดีๆไม่เหมือนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมกลุ่มหนึ่งเตะมา
คือครูหนูไม่ตั้งใจมันแค่เป็นแรงเบียดเฉย
อ๋อแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไกลเลยใช่ไหม แล้วแล้วแล้วกลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นยังไงทำไมถึงคือขี้เกียจขี้เกียจ
ปวดขา
คือขี้เกียจก้มๆเงยๆก็เลยนั่งอย่างนี้อ่ะถ้าเดี๋ยวไปเห็นคลิปนะเดี๋ยวจะลงช่องน้ำหนึ่งสตอรี่ <laughs> ได้คอนเทนต์คุณหนึ่งได้คอนเทนต์เด็กๆกิจกรรมกิจกรรมแต่คุณหนึ่งได้คอนเทนต์และสามคนนี้ทำยังไง คนนี้ฉลาดนะ เล่นเหยียบแล้วก็เดินเลยเนาะแต่ว่าเขามันผิดกติกา เขาให้ใช้สองขา สองเท้าอยู่ในแผ่นก่อน ไม่ใช่อยู่ในแผ่นเดียว สอง สองเท้าอยู่ในแผ่นแต่เมื่อกี้หนูสองเท้าอยู่ในคนละแผ่น ใช่ไหมโอเค ครูครูก็ไม่รู้แต่ก็โอเคเนาะได้ได้ออกกำลังกายเนาะใช่ไหมลูกอ่าโอเค พอก่อนนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฐานอื่นเนาะ โอเคบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบาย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 ช่องน้ำหนึ่งสตอรี่ก่อน เดี๋ยวครูจะถามความประทับใจในการเข้าค่ายครั้งนี้มีอะไรบ้าง อาดิวมีเป็นยังไงบ้างเข้าค่ายวันนี้
ก็ได้ฝึกความกล้าแสดงออก ความสามัคคีเอาใจใส่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความกล้าแสดงออกความสามัคคีเอาใจใส่ผู้อื่น อบรมวันนี้คุณพ่อเป็นไง คุณพ่ออบรมเป็นไงบ้าง
อ๋อคุณพ่อก็อบรมสนุกค่ะ แล้วก็แบบแก entertain ดีอะไรอย่างนี้เออ
ไม่ง่วงหลับไหมมีหลับไหม
ใช่หนูหนูไม่ง่วง
หนูไม่ง่วงเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ได้กิจกรรมแล้วมันเหนื่อยแล้วหนูก็
มันเหนื่อยใช่ไหมโอเค พอดีพรุ่งนี้พักพอดีเนาะแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ใช่ ชอบค่ะ ชอบมาก ชอบคุณพ่อ คุณพ่อ entertain ดีอย่างที่เพื่อนว่าเลย
ไม่เครียดใช่ไหมเอ้ายังยังพูดยังไม่จบเลยได้เปลี่ยนฐานแล้ว
ใช่ไม่เครียดเลย
อ่ะเดี๋ยวถามน้องมสี่มั่งดีกว่า วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกยังไงบ้างเข้าค่ายวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ดีใจไหมที่ได้มาแบบว่าสัมผัสตัวเป็นๆนะดีพวกซูมพวกซูมก็จะเหงานิดนึงเนาะใช่ไหมลูก
ดีใจค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะอันนี้ไม่ได้บังคับเด็กแต่อย่างใดนะทุกคนนี่คือ
ใช่ได้มาทำกิจ
เดี๋ยวออกช่องไม่ได้บังคับเลย โอเค เดี๋ยวไปฐานใหม่นะคะบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งตอนปิดค่าย ปิดกล้องปึ๊บแน่